ก็คงจะติดตามกันแล้วนะครับ ว่าวันนี้ศาลได้ออกหมายจับ บรรดาบอสทั้งหมดเท่าไหร่10เท่าไหร่18 คน นะครับนะ18 คนตอนแรกผมยังคิดว่าจะออกหมายจับประมาณ เท่าไหร่6 บวก 8 14ทำไมจะมาเพิ่มเป็น18 คนดีใจไหมครับ นะครับวันนี้ทุกคนมีความสุขความเจริญในวันนี้นะปกติเนี่ยผมจะกินไวน์คนเดียวเนี่ย ก็จะกินไวน์สักประมาณสักครึ่งขวดนะฮะ แต่วันนี้มีความสุขนะฮะผมเห็นนะครับบรรดาบอสติดคุกเนี่ยผมก็จะกินเป็น1 ขวดเลย ก็ฉลองไวน์นะครับวันนี้ก็ต้องกินไวน์ขวดละหมื่นขึ้นไป นะครับขวดต่ำกว่าหมื่นกินไม่ได้เพราะว่าเป็นการฉลองความสำเร็จ เพราะเรื่องนี้นะ ผมก็เป็นคนเปิดประเด็น นะครับแล้วก็พาคุณต้นอ้อนะครับแล้วก็รวบรวมผู้เสียหายมาแล้วก็2 คนคือคุณต้นอ้อแล้วก็ไปแจ้งความนะฮะตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ10 ตุลานี่ไง นะครับก็เปิดประเด็นแถลงข่าวก่อนแถลงข่าวตอนเย็นเสร็จแล้วตอนเช้าก็ไปแจ้งความก็ไปกับต้นอ้อ2 คนเนี่ยนะฮะ นะครับก็รวบรวมผู้เสียหายพอหลังจากนั้น พอไลฟ์สดเป็นข่าวดังขึ้นมาปุ๊บผู้เสียหายก็เริ่มมาวันแรกๆก็ นะครับไปกันก็10-20 คนยังไม่เยอะพอหลังจากนั้นมาเนี่ยวันละ300นะบางวันวันละ500ตอนนี้ก็ปาเป็นหลักพันแล้วครับ ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ช่วยกันนะครับเพราะว่าคดีประเภทนี้ ถ้าไม่มีพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ย นะการทำงานของตำรวจจะรวดเร็วขนาดนี้ไม่ได้แล้วครับเพราะสื่อมวลชนมีส่วนในการช่วยให้การทำงานของตำรวจเร็วขึ้น ท่านผบ.ตร.ท่าน พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ท่านก็ทำงานเต็มที่นะวันก่อนผมได้มีโอกาสได้เจอท่านเนี่ย ที่ไปพร้อมกับทนายดังเนี่ยก็ได้คุยกับท่านส่วนตัวท่านบอกว่า นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นที่พึ่งของประชาชน จะให้ความเป็นธรรมกับประชาชนอย่างถึงที่สุด นะครับแล้วใครอยากจะฟ้องผบ.ตร.ฟ้องได้เลย ไม่ต้องไปฟ้องลูกน้องท่านฟ้องตัวท่านเองเลยเนื่องจากว่า กลุ่มผู้ต้องหาเป็นกลุ่มของคนมีสตังค์มีเงินมีทนายความหลายคน นะทนายแต่ละคนก็เป็นทนายที่นะเตรียมพร้อมในการต่อสู้คดีทั้งนั้น นะครับพี่น้องประชาชนไม่มีทนายก็ผบ.ตร.ตำรวจก็ทำหน้าที่เป็นทนายนะครับแต่ปัจจุบันนี้ทนายดังๆรวมถึงตัวผมเนี่ยซึ่งเป็นคนเปิดประเด็นเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำคำปรึกษาทางด้านกฎหมายกับพี่น้องประชาชนก็ขอให้มั่นใจในการทำงานของตำรวจขอให้มั่นใจ ในการให้คำปรึกษาของพี่เด นะครับพี่เดก็จะให้คำแนะนำแบบตรงไปตรงมานะครับนะไม่มีผลประโยชน์อะไรมาเกี่ยวข้อง นะครับถ้าใครเห็นว่าพี่เดทำงานดีก็ถือวายมาแค่นั้นเองนะครับนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เห็นแก่เงินแก่ทองอะไรผมก็ไม่ใช่คนร่ำรวยหรอกแต่ไม่ใช่คนจน นะครับก็พอมีเงินมีกินอยู่เที่ยวซื้อไวน์กินได้เที่ยวต่างประเทศได้แต่ไม่ได้คนร่ำรวยนะก็เป็นคนชั้นกลางอ่ะ เขาเรียกคนชั้นกลางก็ยินดีให้คำแนะนำพี่น้องประชาชนผู้เสียหายทุกรายนะครับนะก็ยินดีด้วยที่ตำรวจทำงานอย่างรวดเร็วเนี่ยไม่ถึง10วันเนี่ย7วันถึงหรือเปล่านะวันนี้วันที่อะไร16แล้ว ก็ประมาณเท่าไหร่6วันเอง 6-7 วันเองนะครับตำรวจสามารถที่จะออกหมายจับ นะครับคดีนี้ได้อย่างรวดเร็วทั้งที่คดีนี้มีพยานหลักฐานจำนวนมากมีทั้งผู้เสียหายก็เยอะ ความเสียหายก็ คนที่ถูกหลอกถูกอะไรไปต้อง 6-7 แสนคน นะเงินก็เยอะ นะครับเนี่ยบางคนบอกแสนล้านบางคนบอกหมื่นล้าน2 ล้านหมื่นล้านผมก็ไม่รู้เท่าไหร่ นะแต่เชื่อว่าความเสียหายจำนวนมาก นะครับความเสียหายจำนวนมาก นะครับเพราะฉะนั้นพอหลังจากวันนี้ศาลออกหมายจับ18คนก็ตำรวจก็ตามไล่ล็อก ไล่จับกุมนะฮะเห็นได้ข่าวว่านายกัน นะครับยังจับไม่ได้ตอนนี้จับไปได้14คนจาก18เหลือ4คน นอกนั้นก็บอสมินบอสแซมโดนจับหมดแล้วครับ นะแล้วก็คืนนี้ก็ต้องนอนห้องขังที่กองปราบ นะครับมั่นใจ 100% ว่าจะไม่ได้รับการประกันตัวและมั่นใจ 100% ว่า ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวนะครับก็นอนห้องขังไป นะครับแล้วก็ตำรวจมีเวลา48ชั่วโมง นะครับในการที่จะเขาเรียกอะไรจะควบคุมตัวไว้ในชั้นสอบสวนนะครับนะในชั้นสอบสวนหากพรุ่งนี้มีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญา ก็ผู้เสียหายคนใดนะต้องการคัดค้านการประกันตัวก็เดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาไปเขียนคำร้องคัดค้านการประกันตัวได้เลยนะครับหรือจะมาเอาคำร้องคัดค้าน ประกันตัวที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ก็ได้ ก็มากันได้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับถ้าใครอยากจะมานะอยากจะคัดค้านการประกันตัวก็จะมาที่สำนักงาน ทนายคลายทุกข์ก็ได้หรือจะ ไปที่ศาลก็ได้ครับนะครับไปยื่นคำร้องคัดค้านการประกันตัวนะครับเพราะคดีประเภทนี้ตำรวจก็คัดค้าน นะผู้เสียหายก็คัดค้านโอกาสได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนั้นโอ้โหแทบจะเป็นศูนย์ นะผมบอกเลยนะครับแทบจะเป็นศูนย์โอกาสนอนคุกยาวนะครับเป็นปีนะ ดูจากคดีเนี่ย อะไรอะ Forex 3D เนี่ยก็นอนคุกกันยาวหลายปีเลยอะนะมีโอกาสสูงมาก นะคดีพวกนี้เป็นคดีที่เขาเรียกพฤติการร้ายแรง ทำเป็นขบวนการ นะครับเป็นภัยต่อเศรษฐกิจร้ายแรง นะมีผู้เสียหายจำนวนมาก จำนวนเงินมูลค่าสูง เกรงว่าจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานถ้าปล่อยไปก็จะหลบหนีนะครับและอาจจะมีการข่มขู่พยานนะครับอันนี้ก็นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้คนเหล่านี้นั้นไม่ได้รับการประกันตัว ผมเชื่อมั่นเนี่ย 99.99 นะโอกาสได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนั้นน้อย นะนอนคุกยาว และก็ฝากไปยังไอ้แม่ทีมทั้งหลายปากดีทั้งหลายน่ะ ใส่ร้ายผมบ้างข่มขู่ผมบ้างจะแจ้งความกลับบ้างจะฟ้องบ้างข่มขู่ผู้เสียหายว่าแจ้งความเท็จระวังไอ้พวกนี้นะครับจะต้องติดคุกติดตาราง นะครับคดีแบบนี้หาคนมาช่วยเหลือยากครับ นะนักกฎหมายทนายความก็โดดหนีหมดอ่ะเพราะอะไรพยานหลักฐานมันเยอะ มัดแน่นโอกาสจะหลุดคดีก็ลำบากเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วผมก็เคยเป็นที่ปรึกษาหรือและก็เคยทำคดีกับเป็นทนายจำเลยกับคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ย คดีดังมากเมื่อ 30-40 ปี นะครับนะคดีประเภทนี้นะครับพอเป็นข่าวขึ้นมาแล้วก็โดนดำเนินคดีนะสังคมรังเกียจโดนยึดอายัดทรัพย์สินนะครับเพื่อนฝูงไม่คบเงินทองถูกอายัดหมดมันก็จะไม่มีเงินที่จะ มาใช้ในการประกันตัวนะครับนะวันนี้เห็นทนายความผมผู้ต้องหาก็บอกแล้วก็คงจะไม่มีเงินประกันตัวต้องไปหยิบยืมเพื่อนฝูงเวลาตกอับสถานการณ์แบบนี้หยิบยืมเงินคนยากครับ เขาบอกว่าอะไรไอ้บอสพวกนี้เป็นไงบอดแน่นอนติดคุกแน่ นะครับ นะติดคุกแน่ เขามองว่าติดคุกแน่ นะครับนะคนแบบนี้ก็หาคนคบยากเพื่อนจะไม่ค่อยมีครับ นะเพื่อนจะไม่ค่อยมีเชื่อผมเนี่ยคนประเภทนี้จะหาเพื่อนยาก เพราะว่าเขาคบเฉพาะตอนมีเงินนะครับเขาบอกว่าอะไรหมาตายเห็บหมากระโดดหนีหมด ผมบอกแล้วไอ้พวกนี้ปากดีทั้งหลายพวกบอสพวกอะไรต่างๆปากดีนะลับหลังนี่ด่ากูนะกูรู้นะ พวกมึงหักหลังหมดแล้วผมบอกว่าพวกเนี้ยเดี๋ยวไม่รอดไอ้คนใกล้ตัวพวกบอสพรบอสอะไรต่างๆเนี่ยมันหักหลังพวกมึงหมดแล้ว นะเชื่อพี่เดเถอะเพราะที่กูรู้มาจากตำรวจเนี่ย พวกเดียวกับบอสพอเนี่ยมันหักหลังหมด ให้ข้อมูลกับตำรวจให้ข้อมูลกับทนายให้ข้อมูลกับสายไหมให้ข้อมูลกับพี่เดเนี่ย มันหักหลังหมดแล้วครับ นะคนใกล้ตัวบอสพอบอสอะไรหักหลังหมดแล้วครับ มันแปรพักหมดแม่คงแม่ข่ายมันเปลี่ยนไปให้การไปพบพนักงานสอบสวนหมดแล้วมันทำให้ตำรวจทำงานง่ายขึ้นเพราะอะไรมันก็เอาไอ้พวกแม่ข่ายคนใกล้ตัวบอสทั้งหลายเนี่ยตอนนี้แม่งหักหลังหมด นะตำรวจเอาเป็นพยานพอเป็นพยานพวกก็หักหลังพวกมันก็ติดคุก 100% นะครับเชื่อพี่เดพี่เดบอกแม่งติดคุกก็ติดคุกพี่เดยิ่งกว่าปากพระร่วงอีก นะพวกมึงไม่รอดหรอกเชื่อกู กูเคยทำคดีแชร์ลูกโซ่มาก่อนคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยถามทนายน้องๆเนี่ยถามมาทุกคดีติดคุกหมด นะโอกาสจะรอดยากพยานหลักฐานมันเยอะศาลก็เชื่อ หลอกเงินคุณเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะโอ้โหมันจะรอดได้ไงวะ ไล่พวกที่ไปประท้วงหน้าทำเนียบระวังมันจะโดนคดีนะ ไปประท้วงไปอะไรต่างๆไปยืนหน้าทำเนียบอย่าตกเป็นเครื่องมือเขานะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นพฤติกรรมเนี่ยร้ายแรง นะครับเจ้านายตำรวจจับไปแล้วไอ้พวกนี้ไปประท้วงอีกกลายเป็นพวกกฎหมู่หรือเปล่าแทนที่จะประกันได้แม่งไม่ต้องประกันได้ก็ติดคุกไปรุ่นสัก10 ปี นะครับ นะฮะบอสมินรอดไหมไม่รอดนะครับโดนหมดแล้วครับบอสแซมบอสกันเรียบร้อย บทเรียนราคาแพงของดารานักร้องนักแสดงพิธีกรอย่าเห็นแก่เงินจริงไหมครับพี่น้องครับถ้าเห็นแก่เงินมากกว่าความถูกต้องวันนี้ก็ต้องนอนคุก นะครับคนดังๆเน็ตไอดอลทั้งหลายจำไว้นะครับดารานักร้องพิธีกรนะครับถ้าคุณเห็นแก่เงินนะวันหนึ่งคุณต้องนอนคุก นะครับอย่าเห็นแก่เงินครับยังมีนักร้องนักแสดงอีกหลายคนที่เห็นแก่เงินโชว์โฉนดนะครับโชว์บ้านโชว์รถโชว์รวยนะเทาแล้วอย่าอวดจะติดคุกจะติดตาราง นะอย่าคิดว่าโอ้โหกูเป็นดารา FC เยอะ พอ FC รักกูมากกูมีคนติดตามอยู่ 4-5 ล้านคนกูก็อาศัยความศรัทธาโกงพี่น้องประชาชนแม่งซะ นะครับนี่เดี๋ยวยังมีพวกพิธีกรรายการต่างๆอีกนะ พิธีกรดังๆเนี่ยที่เอาไอ้พวกแชร์ลูกโซ่เนี่ยไปปั่นไปปั้นในรายการเนี่ยผมว่าแม่งก็มีโอกาสโดนอีกนะ ผมกำลังพิจารณาอยู่นะ พระเพลอต่างๆเนี่ยนะพวกปรเรียนก้งปรเรียนเก้าเจ้าคงเจ้าคุณนะครับ นะไปช่วยกันแบบเชียร์ motivate นะผมก็กำลังดูนะฮะ กำลังรู้จะจับไปแจ้งเพิ่มนะ คนเหล่านี้ควรจะโดนข้อหา สนับสนุนไหมเป็นเจ้าคงเจ้าคุณแล้วไปเชียร์โอ้ย รวยข้ามคืนเศรษฐีข้ามคืนต้อง The iCON ในพระธรรมพระไตรปิฎกมีหรือเปล่าวะ นะเพื่อนผมก็เป็นพระ นะถ้าถามไม่มีแล้วพระไตรปิฎกเขาไม่มีหรอกอยากรวยข้ามคืนอยากเป็นมหาเศรษฐีข้ามคืนต้อง The iCON เท่านั้น นะครับนะครับเดี๋ยวก็ดูกันนะครับรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะนะเล่นหลวงเจ๊หรือเปล่านะอย่าไปคิดว่าเป็นเจ้าคุณนะ พวกเยอะนะแต่ได้ข่าวมาว่ารวยนะไม่ต้องเสียภาษีนะเป็นเจ้าคุณเนี่ย ภาษีก็รวยมาก นะครับร่ำรวยเงินทองเยอะเนี่ยได้มาจากไหนอ่ะเห็นได้ข่าวไปเทศบริษัทขายตรงหลายบริษัทอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูต่อนะครับพวกเจ้าของรายการพิธีกรต่างๆเนี่ย เอาพวกแชร์ลูกโซ่ไปปั่นนะครับโอ้โหรวยร้อยล้านคนนั้นคนนี้ดีต่างๆไปตัดคลิปนะครับเดี๋ยวมันต้องถูกดำเนินเพิ่มเติมหรือไม่ เนี่ย <coughs> พี่เดก็ต้องไปรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็พวกแม่ข่ายครับ พวกที่แม่ข่ายทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องถูกดำเนินคดีออกหมายจับในล็อตถัดไป นะครับใครที่เป็นพวกแม่ข่ายเนี่ย นะครับนะระวังตัวไว้นะอย่าทำเป็นคนหัวหมอนะ ลับหลังมานินทากูนะเดี๋ยวกูจะเอาผู้เสียหายไปร้องจับพวกมึงให้หมด แล้วก็นะผู้เสียหายคนไหนรู้จักแม่ข่ายนะครับ เก็บข้อมูลเก็บแชทเก็บอะไรไว้บ้านช่องไปถ่ายรูปมันไว้ บ้านอยู่ตรงไหนเบอร์โทรอะไรต่างๆแล้วก็มาแจ้งพี่เด เดี๋ยวพี่เดก็จะพาไปแจ้งความเพิ่ม จับมันเข้าคุกซะ บรรดาแม่ข่ายทั้งหลายปากดีทั้งนั้นน่ะแม่นั่นนั่นโค้ดนั่นโค้ดนี่ไอ้พวกที่บนเวทีทั้งหลายเนี่ยพวกมึงต้องติดคุกหมด เพราะฉะนั้น พี่น้องที่เคารพใครเป็นผู้เสียหายเนี่ยเวลาเราไปนั่งฟังน่ะใครที่มันบอกให้เราเปิดบิลเนี่ยจำหน้ามันไว้เบอร์โทรศัพท์ถ่ายรูปมันไว้แล้วเอามาบอกพี่เด นะครับมาบอกพี่เดแล้วพี่เดเดี๋ยวจะพาผู้เสียหายไปจับมันเข้าคุกซะ นะพวกนั้นคือพวกที่ร่วมกันหลอกลวงประชาชนนะจำได้ไหมใครที่เป็นคนขึ้นเวทีใครที่เป็นคนชักชวนเราให้เราเสียเงินเสียทองไปถ่ายรูปไว้ เบอร์โทรศัพท์บ้านตรงไหนไปดูไปถ่ายรูปไว้ก่อนไปถามรปภตอนนี้มันย้ายหนีหรือยัง นะครับเราต้องจับเข้าคุกให้หมดเพราะปล่อยข้างนอกมันเพ่นพ่านเพ่นพ่านเดี๋ยวแม่งก็ไปหลอกอีกอ่ะเดี๋ยวมาเจอหน้าก็เปิดบิลเปิดบิล นะตอนนี้แม่งเปิดตูดแล้วไม่ได้เปิดบิลแล้วนะหนีไปหมดแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นเชื่อพี่เดติดตามรายการพี่เดว่าตัดคลิปพี่เดไปเผยแพร่ นะครับบอกเลยครับผู้เสียหายแจ้งความเยอะๆแม่งจะได้ติดคุกนานๆนะครับคนพวกนี้ไม่ได้หรอกปล่อยไว้ไม่ได้ นะเอาให้หนัก นะแล้วก็ใครที่นินทาพี่เดนะลับหลัง นะครับนะใส่ร้ายพี่เดนะครับใส่ร้ายผู้เสียหายข่มขู่บอกมา ยัดคุกให้หมด นะครับแล้วก็มีบริษัทขายตรงอื่นๆและบริษัทแชร์ลูกโซ่หรือพวกที่ฉ้อโกงประชาชนนะครับบอกพี่เดนะเดี๋ยวจะพาไปแจ้งความจับให้หมด มีบริษัทไหนยังไงบ้างบอกมานะครับนะผมว่าบริษัทขายตรงที่มีพฤติกรรมแชร์ลูกโซ่แบบนี้ผมว่าแม่งยังมีอีกเยอะเพราะฉะนั้นนะยิ่งจะเป็นดารานักร้องนักแสดงคนดังอะไรต่างบอกมาเลยนะครับ นะบอกมาเลยทุกนะครับเดี๋ยวจะช่วย รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานก็นะแถลงข่าวแล้วก็ไปแจ้ง พนักงานสอบสวนตำรวจจับกุมให้หมด นะครับพวกหากินบนความทุกข์ยากของประชาชนอย่างคดีเนี้ยแชร์ลูกโซ่เนี่ยโอ้โหแม่งหลอกทั้งคนแก่คนเด็กอะไรต่างหมดเนื้อหมดตัวกันหมด นะครับนะเพราะฉะนั้นก็นะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้พี่เดย์ด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะครับเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้จะมีข้อหาอะไรเพิ่มไหมวันนี้โดนไปแล้ว2ดอก1ฉ้อโกงประชาชน2พรบคอม ก็คือนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะข้อความต่างๆแม่งโกหกตอแหลทั้งนั้นน่ะ นะเชื่อพี่เดย์ นะมาข่มขู่จะฟ้องคนนั้นฟ้องผู้เสียหายนะมึงโกงเขาแล้วเนี่ยมึงจะมาฟ้องคนนั้นคนนี้เลย นะครับ นะครับชัดเจนนะครับเสียงเสริมชัดเจนไหมคนรวยจะหลุดไม่ได้หรอกครับตราบใดพวกผมยังอยู่เนี่ยผมก็จะแหกปากทุกวันให้มันติดคุกตั้ง20 ปี นะครับ นะครับกันยังจับไม่ได้นะครับ อะไรเนี่ยเขาบอกอะไร ลีน่าจังบอกคิดถึงพี่เดย์เหรอจะคิดถึงกูทำไมล่ะเสือกไปแจ้งความจับกู นะครับมีใครบอกเนี่ยพรุ่งนี้ไปคัดค้านการประกันตัว นะครับก็ถ้าใครว่างก็ไปคัดค้านการประกันตัวที่ศาลอาญานะไปเขียนคำร้องคัดค้านประกันตัวหรือใครจะมาหาพี่เดย์ก็ได้เขียนคำร้องให้ การหายไปไหนครับ นะครับนะจุกรู นักการเมืองที่ช่วย บริษัทแชร์ลูกโซ่คือใครก็คนหนึ่งก็คือนายสอ นะครับอยู่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยตอนนี้พรรคพลังประชารัฐเขากำลังดูว่าจะขับออกจากพรรคหรือไม่ก็คือนายสอเนี่ยเขารู้กันหมดนะนายสอ ตัวเตี้ยๆอ้วนๆนะเวลามีคลิปเสียงก็ AI ตลอดนะคิดว่าประชาชนก็กินหญ้านะไม่ใช่หรอกเขากินข้าวแล้วหญ้าเขาไม่กินแล้วเพราะประชาชนไม่ใช่ควายเขารู้ว่านายสอ นะครับแม่จะข่มขู่จะฟ้องคนนั้นคนนี้นะครับมึงฟ้องสักทีอ่ะเมื่อไหร่จะฟ้องเขารอกันเนี่ย ทุกคนเขารอมึงฟ้องอยู่ไม่เห็นฟ้องสักทีแต่ได้ข่าว นะ ได้ข่าวว่าวันนี้พันตำรวจเอกอะไรนะครับ นะครับพันตำรวจเอกอะไรประทีปหรืออะไรหรือ จ้ะเขาก็ไปกับคุณกันจอมพลังก็ไปแจ้งความแล้วก็แจ้งความในสอนี่แหละมีข้อความในคลิปบอกเนี่ยไอ้คนนี้เราเป็นคนดันขึ้นมาเป็นรองเลขาสคบ นะมันเดินตามเราต๊อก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 ไอ้แบบนี้มันคือการหมิ่นประมาทดูหมิ่นเจ้าพนักงาน นะครับเขาไปแจ้งความนะครับ นะส่วนคุณอัจฉริยะเมื่อกี้ก็โทรศัพท์มาอัจฉริยะก็ไปร้องที่สคบให้ดำเนินการ ยกเลิกการอนุญาต แผนการตลาดแบบตรงของบริษัทแชร์ลูกโซ่ อัจฉริยะบอกให้เวลา48ชั่วโมงพรุ่งนี้บ่าย 3อัจฉริยะจะไปตามดูว่า เพิกถอนใบอนุญาตตลาดแบบตรงหรือไม่ถ้ายังไม่อนุญาตอัจฉริยะเมื่อกี้โทรบอกผมบอกว่าอาจารย์เดี๋ยวผมก็จะไปแจ้ง ท่านรองจรูญเกียรตินะครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะเพื่อ ดำเนินคดีกับสคบนะครับเพราะวันนี้เขาตำรวจก็ไปจับ นะบอสพอถึงสคบเลย นะครับโอ้โหหน้าแหกเลยวันนี้ หน้าซีดเลยนะครับโอ้โหหมดแล้วหมดราศีเวลาคนเราแม่งใกล้ติดคุกเนี่ย ราศีบอสแม่งจากบอสกลายเป็นแมวเลย นะลำบากครับติดคุกอย่างเดียวเชื่อพี่เด พี่เดบอกใครติดคุกแม่งติดทุกรายไม่รอด จุกรู จุกรู นะไม่รอดครับ นะ บอสกันจะหนีไหมครับ ก็ไม่รู้ตอนนี้เขาไม่อยู่บ้านไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ช่องทางธรรมชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถอนรากถอนโคนเลยครับ FC อาจารย์เดครับ วันนี้ดูเดือดมากครับ เทวดาจะโดนนะเทวดาเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครตะกี้ผมได้คุยกับนักการเมืองเขาบอกว่ามีการ เรียกเงินเรียกทองเนี่ยจากไอ้บริษัทแชร์ลูกโซ่เนี่ยแล้วเขาบอกว่าคนของนักการเมือง นะที่ใหญ่กว่ารัฐมนตรีเราก็ไม่รู้ว่าแม่งเป็นใครเขาบอกว่าให้แม่ของบอสคนหนึ่งถือหุ้น 21% ในบริษัท เราลองไปดูดิมีคนที่ใครที่ถือหุ้น 21% นะของบริษัทเนี่ยแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับตอนนี้ตายหาไม่มีใครกล้าช่วยหรอกวันนี้ธเนศวงศานะธเนศวงศาเนี่ยนะปรมาจารย์ลูกพี่ของบอสพอเนี่ยสนิทกับผมนะธเนศเนี่ยเป็น FC ทนายขายทุกข์เขาเป็นเจ้าพ่อขายตรง นะเมื่อเช้านี้ทนายตั้มแฉ แล้วก็เสร็จแล้วคุณสรยุทธ์ก็พูดถึงธเนศ นะครับผมก็เลยโทรหาธเนศนะธเนศวงศาเนี่ยเป็นเจ้าพ่อในวงการขายตรงในวงการขายตรงต้องรู้จักเขา นะครับบอสพอเนี่ยคือลูกศิษย์ นะของคุณธเนศคุณธเนศเนี่ยเป็นคนที่เก่งเรื่องขายตรง นะอยู่กับนะ บอสธเนศมาเป็นเวลา7 ปีนะเพราะฉะนั้นบอสพอก็ต้องสนิทกับคุณธเนศ7 ปีเรียนรู้วิชาต่างๆอย่างดี หลังจากนั้นก็มาเปิดบริษัท The iCON เนี่ยนะครับ แต่ว่าคุณธเนศเขาก็เล่าให้ผมฟังทั้งตอนเช้าตอนเย็นว่านะตัวเขาเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทไอคอน The iCON นะฮะเขาบอกว่าไอพรมันทำเหมือนไอพอมันทำมันเอง นะครับก็ว่ากันไปครับ นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะคุณธเนศก็ดังอยู่บริษัทเจอเน็ต นะเจอเน็ตนะครับแต่ตอนนี้เขาหยุดกิจการแล้วเมียก็เป็นดาราเป็นนางเอกเจ้าของร้านอาหารอยู่ที่ซอยวัฒนพล นะ นะครับถามว่าคุณการโดนไหมครับโดนครับแต่ว่ายังจับตัวไม่ได้ นะครับไม่รู้ไปไหนนะบอสกันหนีจริงไหมไม่ทราบหรอกแต่ตำรวจยังไม่เจอตัวเขาอาจจะยังไม่ได้กลับบ้าน นะครับธเนศขายคอร์ส หา downline ให้ตัวเองอ๋อนะครับอันนี้ผมไม่ทราบนะผมไม่รู้ว่าแต่เขาเป็น FC พี่เดย์เขาก็เอาไวน์มาให้บ่อย นะใครเอาไวน์มาพี่เดย์ก็จะจำหน้าได้อ๋อคนนี้ก็เรียก รักเธอก็ต้องมีของฝากนะครับสุดยอดเยี่ยมครับ นะครับจุกรู มีสิทธิ์ได้ประกันไหมผมว่าไม่ได้หรอกครับ เมียกันจะโดนไหมก็เดี๋ยวอาจจะงวดต่อไปนะใครมีพยานหลักฐานว่าคนไหนเกี่ยวข้องอะไรก็ส่งมาให้พี่เดย์แวะมาหาพี่เดย์เดี๋ยวพี่เดย์ก็ทำหนังสือแล้วก็แจ้งความไปยังตำรวจนะครับตอนนี้ตำรวจก็อารมณ์ดีขึ้นนะครับหลังจากทำงานสำเร็จนะครับ นะฮะ ผู้เสียหายต่างจังหวัดก็ไปแจ้งได้นะครับแจ้งในต่างจังหวัดนะครับตอนนี้มีการออกหมายจับแล้วพี่น้องประชาชน 600,000 คนเนี่ย ที่โดนหลอกโดนโกงก็แจ้งความต่างจังหวัดก็ได้ออนไลน์ก็ได้หรือจะมาที่ปคบก็ได้ครับรีบไปแจ้งนะครับ รีบไปแจ้งนะครับนะครับนะแล้วก็จำด้วยรหัสเราเท่าไหร่เสียเงินโอนเงินเมื่อไหร่อะไรต่างนะครับจุกรู 600,000 คนนะครับ นะครับบอสกันไปไหนครับจุกรูสวัสดีครับแบบมีลูกคอหน่อยครับจุกรูเทวดาจะโดนจับหลักฐานต้องไปถึง นะมันต้องมีนะครับหลักฐานรับเงินรับทองหมื่นล้านรับยังไงกูก็งงเหมือนกันแต่เห็นสายไหมต้องรอดเขาว่าเขามีหลักฐานก็ว่ากันไปฮะ นักการเมืองอะไรต่างๆที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสกปรก นะช่วยเหลือแชร์ลูกโซ่เดี๋ยวพวกมึงก็ติดคุกหมด นักการเมืองสีเทาก็เยอะ ผมถึงบอกว่าผมไม่อยากเล่นการเมืองอ่ะเนี่ยอยากเป็นอย่างเงี้ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นวิทยากรเป็นอาจารย์สอนหนังสือดีกว่า นะครับอยากให้จับให้หมด นะครับนะครับ นะบอสกันน่าจะอยู่บ้านนายพลหรือเปล่านะครับนะครับจุกรู ว่ากันไปครับ นะครับจัดการหลวงเจ้ด้วยครับพี่เดอ๋อนะครับเดี๋ยวรอจังหวะนะรอจังหวะนะ บ้านเมืองแย่จังคนดังๆรวยๆอยู่ในคุกหมด นะบอสวอจะโดนจับไหมเดี๋ยวเราก็ดูครับรอดูก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับนะ นะครับสบายๆนะครับ ท่านเจ้าคุณจะโดนไหมหลวงเจ๊ เดี๋ยวนะครับ อยากให้จัดไหมล่ะพี่เดชไม่ชอบขัดใจ FC อ่ะ ถ้าจะให้จัดหลวงเจ๊ก็เดี๋ยวก็รอดูรวบรวมหลักฐาน นะจะถลกจีวรเลยไง นะครับ เราจะจับเทวดาได้ไหมนะครับนี่เวรกรรมมีจริง เจ้าพิธีกรดังๆที่เอาพวกแชร์ลูกโซ่ไปนั่งจะต้องโดนไหมอีก4รายการเนี่ย นะครับเดี๋ยวก็ดูครับงานนี้งานช้างครับ มวยจะล้มต้มคนดูไม่น่านะผมว่าตำรวจก็เอาจริงเอาจังนะ ผมเชื่อนะครับ ใหญ่กว่าบอสพอมีไหม ก็เดี๋ยวก็รู้นะครับผู้เสียหายจะได้เงินคืนไหมได้ครับไม่ต้องห่วงครับขอให้สบายใจนะ ผมมั่นใจว่าผู้เสียหายจะได้เงินคืน นะครับนะเพราะตอนนี้ไอ้พวกนี้หลักๆนี่โดนอายัดหมดแล้วนอนคุกกันแล้วสบาย นะ ไอ้พวกนี้มันปากแข็งมันสู้คดีมันไม่ยอมรับสารภาพหรอกไอ้พวกนี้พวกผู้ร้ายปากแข็ง นะ นะครับ โดนกี่ปีครับ ก็หลอกลวง1คนก็5ปี นะ2คนก็10ปีนะ600,000คนก็ โอ้เป็นล้านปี นะครับอายัดเงินบอสหรือยังพี่เดชสุดยอดมากแม่ตั๊กเงียบไปเลยสบายนะครับก็คดีนี้แม่งมากบแม่ตั๊กแม่งหายไปเลย18ผู้ต้องหาจะได้รับการประกันตัวไหมผมว่าไม่ได้นะครับ เพราะอะไร1ความเสียหายจำนวนมาก2ผู้เสียหายจำนวนมาก3ปล่อยไปเดี๋ยวแม่งหนี นะครับนะแล้วก็ต้องมีการสอบสวนจะไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน แม่ข่ายจะติดคุกไหมอ๋อแน่นอนครับ นะครับ นะครับ สบายสบายกันนะครับไอ้พวกที่เหลือหนีไหมพวกแม่ข่ายตัวนี้เราฝากนะครับฝากไปดูนะครับเฝ้าหน้าบ้านมันไว้ถ่ายรูปนะรถขับรถอะไรต่างๆถึงเวลาเขาออกหมายเรียกหมายจับ นะพี่น้องที่เป็นผู้เสียหายจะได้ไปจับตัวมันมานะครับบ้านแม่ข่ายอยู่คนไหนยังไงมันมีทรัพย์สินอะไรบ้างไปดูไว้ เก็บข้อมูลไว้นะเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆหลักฐานที่มันหลอกลวงจะได้เอามันเข้าคุก อย่าให้มันอยู่ข้างนอกนะแล้วคนไหนข่มขู่ผู้เสียหายอะไรบอกพี่เดนะ พี่เดจะได้แจ้งความแล้วตำรวจไปล็อกมานะครับล็อกมาข่มขู่ผู้เสียหายนะครับกี่กรรมครับพี่เดเนี่ยโอ้ยไม่รู้กี่เยอะแยะหมด ใครคือเทวดาก็ตอนนี้ยังไม่รู้อะ ใครเป็นพิธีกรอะไรอ่ะ นะครับบอสกันไปไหนครับไม่รู้ครับ นะแม่ทีมต้องจับด้วยโค้ชคนขึ้นเวทีต้องจับ นะครับ ทนายของกันจะโดนจับด้วยไหมก็ต้องดูว่าช่วยกันทำลายหลักฐานหรือเปล่าทนายถ้าไปช่วยทำลายหลักฐานนี่ก็โดนจับนะ เหมือนกับทนายคดีแอมไซยาไนด์แล้วก็นักกฎหมายคดี แตงโมก็โดนจับนะ นะครับจุกรู แชร์ชวอยติดเป็นแสนปีอ๋อนะครับ นะครับคุณบอยจะโดนไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องดูหลักฐาน นะครับสบายๆกันนะครับรักพี่เดครับสุดยอดมากพี่เดนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดชื่นชอบกดไว้ติดตามไว้มีทุกช่องทางรายการพี่เด รายการให้ความรู้กับประชาชน นะใครเป็นผู้เสียหายต้องดูรายการพี่เดมีรายการเดียวที่ไลฟ์สด นะคนอื่นเขาไม่ไลฟ์หรอกมีพี่เดชอบ นะยาวครับคุกยาวครับ ขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยเปลี่ยนใหม่ นะครับ โกงผิดที่10 ปีก็ไม่ได้ออกจากคุกนะครับนะเพราะฉะนั้น โกงผิดที่10 ปีก็ไม่ได้ประกัน นะเปลี่ยนใหม่ดีไหมขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยเปลี่ยนโกงผิดที่10 ปีก็ไม่ได้ประกันนอนคุกยาวเถอะมึง จุกรู จุกรูนะครับ นะครับ นะครับ นะครับนักข่าวบอกไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนชื่อเสียงโด่งดังจุดจบต้องนอนคุก การใช้ชีวิต ก็ต้องดูตัวอย่างคดีนี้ไว้เป็นเยี่ยงอย่างเป็นคนดังใช่ว่าจะปัดความรับผิดชอบต่อสังคมได้การเลือกทำอาชีพเสริมต้องดูให้ดีศึกษาข้อกฎหมาย นะครับจริงที่อย่างที่เขาว่าขยัน ผิดที่10 ปีก็ไม่รวย นะแถมติดคุกอีกนะครับอันนี้ก็น้องเฟิร์นนะครับผู้ประกาศข่าวของช่อง PPTV นะครับ นะฮะ นะครับขยันผิดที่ นะรวยก็ไม่รวยแถมติดคุกด้วยเขาเรียกขยันผิดที่ <laughs> รวยก็ไม่รวยแถมติดคุก นะแม่ทีมตัวใหญ่ๆต่อจาก18คนไม่ต้องรีบนะเขาบอกนะตำรวจมีข้อมูลหมดแล้วเดี๋ยวรอครับแถว2ติดคุกหมดไม่ต้องห่วง เชื่อพี่เดพี่เดบอกพวกมึงติดคุกก็ติดมึงเชื่อเนี่ยแชร์ลูกโซ่นี่มันตายอย่างเดียวอะ เวรกรรมอะ นะครับโอ้โหหนักเลยครับนะ โอ้พระเจ้า นะครับดูนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะ มีอะไรคืบหน้านะ เวิร์กพอยต์ประกาศยุติสัญญากันกันตถาวรจากการเป็นพิธีกรและศิลปินในสังกัดคือจบแล้วมึงมีหมายจับ ไม่มีใครเขาเอามึงแล้วเนี่ยกันตถาวรนะครับต้นสังกัด ประกาศครับนะยุติสัญญาเลยเพราะโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนที่มึงจบแล้ว นะชีวิตนี้มึงจบแล้ว นะครับ หมดอนาคตครับเวรกรรมมีจริง นะครับหมดอนาคตครับ นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจครับมีนาทีจับบอสแซม ไปโดนที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยโดนจับกันหมดทั่วหน้า นะครับเกมเลยครับ ตรวจเส้นทางเงินด้วยครับเงินไปทางไหนนะครับ จบแล้วครับเรียบร้อยเกม นะพิมพ์ลายนิ้วมือกันที่หายเลยตอนนี้ โอ้ เกมเรียบร้อยนะ เวรกรรมครับ สรยุทธ์รายงานเวลา 18.34 น.นางสาวพีชยาหรือบอสมินหนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับ ถูกควบคุมตัวมาถึงกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยเจ้าที่พาเลี่ยงสื่อมวลชนไม่ได้นำตัวเดินผ่านบริเวณจุดที่ตำรวจจัดให้สื่อเก็บภาพมีรายงานว่าเจ้าที่คุมตัวเข้าบริเวณด้านหลังของอาคารขึ้นไปสอบปากคำที่ปคบโดยที่สื่อไม่มีใครพบตัวบอสมิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรือนจำ